น้องเกื้อ สวัสดีครับก่อน น้องเกื้อจะไปไหน ซี โลตัสกลับบ้านเลย ไม่ต้องไป บอกให้ซีกลับบ้าน บิ๊กซีกลับบ้าน อาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียน มื้อนี้คุณแม่คือบ่สนใจคุณลูกเลยวะ คุณลูกใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้เนาะ ผู้ใดเป็นบ่าว ฮะ หนูเป็นบ่าว หนูเรียนอยู่ชั้นไหน ฮะ เดี๋ยวนี้น้องจะไปไหน ขอมันสิหัก ขอมันสิหัก นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้ว ห้ามฮ้อง ห้ามฮ้อง อย่าฮ้อง อะไร เป็นอะไร ไหน บาดตรงไหนแผล ไปเอาบ้านสติกเกอร์บ้านพี่วอนไป ไม่ขึ้นขี่ช้างบอก วันนี้ควาญน้อยเราไม่ขี่ ควาญน้อยบ่ขี่เลยมื้อนี้ อารมณ์บ่จอย ไม่ขี่ช้าง ไม่ขี่คอพี่ love เลย แม่บอกว่าอย่าเล่น อย่าเล่นตัว เล่นแล้วเจ็บเจ้าของกะสิฮ้องไห้ พี่เอ้ย กลับบ้านพี่เอ้ย อะไร มันเป็นแผล มันไกลหัวใจอยู่ อ่ะ ถูขี้ไคลให้น้อง ถูขี้ไคลให้น้อง ถือป้ายไปใส่ไปใส่นะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่ากวนนะจ้อย จ้อย อย่าจ้อย
จ้อยกันดีโพด
จ้อยจ้าจ้อย กำลังอาบน้ำจ้อย จ้อย
หมอนี่มาต้นให้ข่อยดม
จอย จอยบอกว่า โอ้ย ขอนไม้ต้นนี้คือใหญ่ดีแท้ พิงจักหน่อยกันนะ
พี่น้องนี่นะ มันมาแต่ขอนไม้พี่น้อง
ขอนไม้นี่พิงกันนะ
พี่น้องนี่
เอา เอา จอย เดี๋ยว
เฮ้ย เริ่ม เต็งหนึ่งหัวเครียดแล้ว เครียดแล้ว สิงตาเบิ่งแล้วได มันสิงตาเบิ่งแล้วได บอกอ้วนบอกว่า
ทิ่มลงหมดโตน
บอกจอย บอกอ้วนลุกขึ้นได้แล้วนะ อย่านะ อย่านะ เครียด
เอา
ที่แรกว่าสิขี่ช้างมา วันนี้ไปแม่ว่าจะไปเล่นไม้ เล่นไม้แล้วดีดมือเลือดบ่ขี่ปิดตับ <laughs> เจ้ากี่พี่เลิฟ
ไปเดี๋ยวจะให้ชายเลิฟกับน้องดาวนะคะถือป้ายไป
โอ้ อยู่ บ้านอยู่อุดมสมบูรณ์ อุดมสุข
ไปเสร็จไปหดน้ำมนต์น้ำไป
ช่วงนี้ทำไมไม่เห็นพี่เฟิร์นวะ โอ้ย
เขาเปิดหน้าไม่ทัน
นั่นนั่นนั่น
ตำนั่นแหละไป ไปคำไปคูณไป ขึ้นไปแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้มีแต่คนหูจักนิยมชมชอบไป
อ้าวลุกแบกเอาแบกดาวมงคลไปหน่อย เอาอ้วนลุกมาขึ้นอ้วนลุกมาขึ้น โอ้ยหนักหนักหนักหัว <laughs> คนตีมันเตี้ย <laughs> คนตีดิ คนเตี้ยคนเตี้ย อันนั้นพิงคนไปไปอุดมสุขไปเฮาอันมือใด
มือใดให้น้องดาวไปขึ้นให้เด้อ
มือใดบ่ทันมีเสา <laughs> มามามาเดินมา ไม่มีใครสนใจหนูเลย วอนเฮ้ยไม่มีใครสนใจหนู
มาแล้ว ไปหัวผู้บ่าวมันก็ตรงนั่นมันไปตามมาเลยแน่ ตั้งมาถึงแล้วห้าลูกห้าเดียว
คนหนึ่งอันเตี้ยเนาะ คนเตี้ยเนาะ
ป้ายคุณหัวผู้บ่าวว่าแต่บ่เดินจัง ปาดผู้บ่าวก็ฮอด ปามา งามอยู่งามอยู่
คำคุณหนุนทรงก้นหูจักได้หลายหูไปหอดบักอยุท้ายท้ายนั่นน้ำเด้อนั่น จอยมาแห่ป้ายว่ามาโรงเรียนตาเศร้าเด้อาจอย
แต่ว่าดาวเอาใส่หัวคือจังบ่หนัก
โอ้ย ซ้ำนี่ยังสินัก
สร้างเนาะ
สร้างเนาะ โอ้ยไงซ้ำสร้าง
พลังสร้าง พลังสร้าง
พลังสร้างพลังสร้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อี
ย คำคุณนะลูกเอ้ยบาดนี้
อันนี้เจ๊เขาสิหาใหม่ใส่เขามีใหม่เขาบ่มีใหม่ เขามีใหม่เฮ็ดเขาก็สิเฮ็ดจังซี่แหละแต่บ่ทันมีใหม่
เอานี่
เดี๋ยว จะไปเบิ่งข้างหลังกันตอนสุดท้ายเด้อ
หูเรื่องนำเขาบ่ล่ะเลิฟ อีหยังวะ เลิฟบอกว่าอีหยังอีหยังอีหยังวะ เลิฟบอกว่ากูถ้าเต็งบักนี่อย่างเดียว
ขายดีขายดี
เลิฟจะไปพลิกน้อง
จอยจอย จะกวนน้องจะกวนน้องเออนั่งอยู่ให้กำลังใจคุณ
ยืนให้กำลังใจบ่ต้องไปกวมน้องเลย
ต้นเพราะ
เออ อ่ะอ้วนอุ้ยอ้วนแต่ว่าบักหมอนี่คืออ้วนแต่ว่า
จอยเฮ็ดจังจอย
บักหมอนี่มันคืออ้วนดีแท้มอนลิงคิงเลย พี่เลิฟบอกว่าบักน้อยๆนี่มันคืออ้วนดีแท้ว่า
โอ้ยโยโยโย
เอ้าอิว สายสูง
โอ้ยอย่าใจเย็นดาว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
บ่ต้องซอยบ่ต้องซอยเขา
เอามาจับมุมอยู่จับมุมเอาไปอยู่บนมุมมุม เอา
ตอนนี้เราขึ้นป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดาวดาว
ต้นดอกไม้แม่
เอา
ให้คำให้คูณให้คนขี่รถพระในเพิ่นสะดุดตา
เขาคือได้โซ่สองอันฉันคือได้โซ่อันเดียวเอา
กระตัดเครื่อง
เอาบัดคำบุญพูดแล้วบัดนี้เป่าน้ำมนต์ก่อนไหมถูกไหม เยี่ยมกันบ่ เยี่ยมกันจะไปก่อน
โอ้วันนี้เรามาขึ้นป้ายบ้านใหม่ของ น้องดาว แต่ของชายเลิฟยังไม่ได้ไม้นะคะ เออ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  เออโคตรอันนี้ไหมโอ้
แห้งมาแม่
คอยกันไหนแห้งแท้
จอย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  จอย
โอ้ขัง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  ขัง
นอดรุดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเป่า เ
เป่าเลยเป่าเลยเออ เป่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ลาแปลนไปเอาเครื่องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องไม่พอยิ่งไหม
เฮ้ยตัวไหนรู้ตัวนี้
นอดรุด
น็อตหลุดน็อตหลุด
ไง โอ้ หมดไง
อันนี้ ให้ลูกพ่อพ่อ
มาแล้วพี่ฟ้ามาแล้วมาขึ้นป้ายนะครับ เราขึ้นป้ายใหม่แล้วไม่ได้เชิญใคร <laughs> แต่เรา
สว่านสว่านมาพบ
อันเราไม่ได้เชิญแขกค่ะ แต่แขกมาเองมื้อนี้วันนี้วันเข้าโรงเรียนเราด้วย คอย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 ลูกพี่คอยคอยโอ้ย คอยคอยสายจวดมาแล้วเบรกได้ไหม เบรกแม่ เบรกบ่ได้เบรกบ่ได้ เบรกบ่ได้อยู่ <laughs> อ้วนผอมเราอ้วนผอมมือยืนเทียบกันเออนั่นยืน คู่กันดีแท้ อ่ะ โอ้ เอ้ยเอ้ย พี่ดาวเรื่องกับมาคือกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ เลิฟบอกว่าต้นนี้มันแซ่บ เลิฟบอกว่าต้นนี้มันแซ่บ
เอามายกไปบัดนี้
จากสองเชือก บัดนี้ได้เป็นสี่แล้วเด้อค่ะ บ่ขาดดอก บ่ขาดดอก อย่าคอแห้ง
เจิมเคาะแห้งซื่อๆ
ไป ไป ไปหาไม้ไผ่ก็ไป
ฮะ คอแห้งหลายเด้อ
ทับซื่อๆก็ได้
บ่อยๆ มาดิ หดน้ำมนต์เอา
เออ หดน้ำมนต์เอาเลย <laughs> เจิมแล้ว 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 เออ เออ ไป
เอาน้องก่อน
เป่า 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 ซอยกัน ขัง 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 ขัง
โตเลย ขังให้ค่ะ
วันนี้นะคะ วันนี้ มื้อนี้มื้อดี ว้าย เลิฟบอกว่านี่ฮู้จักบักนี่แน่เด้อ เออ นี่ฮู้จักบักอันนี้แน่เด้อ เออ เออ เลิฟก็เป็นกันนี่แหม เออ เลิฟบอกว่า เออ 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 ซุ่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮงไป
พี่ฟ้าบอกเป่าจะได้พี่ฟ้าเข้าบ้านละ เอาพี่ดาวเรืองเอา
เออ โอ้ย เสียงแม่ใหญ่ไพก็จะแม่นแซ่บแม่นนัว ขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้านดาวมงคล เบ้ย
เจ้ายางต่อแถวยางงามเลย
โอ้ นำทีมโดยพี่ฟ้านะ ต่อแถวเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านเปิดเรียนหมันหมันหมัน
เรืองนะคะ ชายเลิฟแล้วก็น้องดาวนะ
ยินดีต้อนรับนะคะ FC ทุกท่าน อุ้ย ช้างน้อยตัวนี้คือจังบักย่างนำก้นเขาแท้นี่ ไปแล้ว เข้าโรงเรียนแล้ว
ตามท้องเรื่องนะคะ ป้ายบ้านนะ ดาวนะ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อเวลา
แม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาโรงเรียนบ้านดาวมงคลนะคะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้